TRITON กระบะผ่อนถูก สีมูลม้า
อิหยังสีมูลม้าอ้าย
งงสีมูลม้า
งงเลย งงเลยอ้าย
<laughs> มันลงข้อมูลมีด้วยเหรอสีมูลม้า
มีด้วยเหรอพี่ เออ
<laughs> โทรมาขอจองคัน TRITON ผ่อน 5,000 ตลอดสัญญาสีมูลม้านะครับไอ้เสม
อืม
นี่ครับคันนี้เขาเรียกว่าสีมูลม้า
ทำไมอ่ะพี่
สีเขียวขี้ม้า
โอ
แต่ไอ้เสมซึ่งเป็นผู้สุภาพ
้ ครับผม
เป็นผู้เรียบร้อยหน้าตาดีและจิตใจดีงาม
อ่า
ใช้คำว่าขี้พูดให้มันสุภาพไปว่ามูล ก็เลยสีเขียวมูลม้า
อ๋อ โอ้ก็ยังชั่วอย่างนี้
อ้าวเป็นรถปี 2015 GLS นะครับกระบะผ่อนถูก 5,000 ตลอดสัญญาขวัญใจบ่าวใต้ ขวัญใจอีสานบ้านเฮา
อืม
เลขไมล์100,000 โลเกียร์ธรรมดา เปิดแคปได้รถบ้านแท้ๆกระเป๋าเอกสารยังอยู่ครบผุนของมีกระเป๋าเสื้อผ้าพร้อม
อืม
มีตะกร้าผ้าพร้อม ที่หนีเมียจังไหนพุ่น <laughs> อ้าวพร้อม คอกเสมอหลังเก๋ง นะ ผัวเมียขไหนทะเลาะกัน พร้อม ย้ายพาเมียหนีตลอดเวลา
อืม
<laughs> รับงาน
รับงานอีก
คันนี้ก็รับงาน <laughs>
<chuckles> โอ้สุดยอดอีหลีอ้าย
พร้อมรับงานขนตะกร้าเสื้อผ้าย้ายบ้านตลอดเวลา
เออ เออ เข้าท่าเข้าท่าอยู่อ้าย
<laughs> เอาท่ามา
เออ
อาชีพนี้เอาคันนี้ไปเลยครับ อาชีพนี้นะสีเป็นสีเขียวขี่ม้านะครับล้อเดิมๆครับ
อืม
นะรถปี15ล้อปี2023หมุนมึงเนี่ยล้อปี2023ไม่นี่โอ้บ่ธรรมดาเนี่ยคันนี้ นะเม็ดอาร์คประตูเดิมหมดครับ นะโอ้เม็ดอาร์คสวยเดิมครับรถไม่ชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำ จะมีริ้วรอยพวกขีดข่วนเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ ออกรถ0 บาทเดี๋ยวไปดูเครื่องเลย เครื่องโคตรเดิมเลยล้างก็ไม่ล้างเพราะมันใหม่อยู่แล้ว ขนาดยังไม่ล้างยังใหม่ขนาดนี้แล้วถ้ามันล้างแล้วจะใหม่ขนาดไหนนะครับไอ้เสมรถซิ่งอ้าวใครจะจองสีเขียวมูลม้า
อืม
ผ่อน 5,000 บาทตลอดสัญญา ฟรีดาว ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0 บาทนะพิมพ์คำว่าสุดสุดสุดมันสุดยอดเลยครับไอ้เสมรถซิ่งพี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดไหนสภาพอากาศร้อนหนาวนะหนาวมากหนาวเย็นหนาวจนแข็งแล้วครับไอ้หนาวจน มูนี่หลับบ่ตื่นแล้วครับไอ้ <laughs> คอมเมนต์บอกว่าพร้อมอยู่จากจังหวัดไหนครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋าแจ๋ว